มื้อนี้สิมาเฮ็ด ห่อหมกปลากระป๋องเด้อครับผมนี่ มีปลากระป๋องอยู่สองกระป๋องครับ เป็นไผเคยกินแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับว่ารสชาติมันเป็นแนวใด แต่อันนี้อยากกินครับจะเป็น ห่อหมก แบบอีสานอีสานครับผม ไปไปเบิ่งกัน อ่าครับมาเบิ่งเครื่องครับเครื่องก็สิมี หอมแดง ตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอยครับแล้วก็พริกแห้งพริกแก้วบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ มาเริ่มโขลกกันเลยครับผม นี่ ขั้นแรกเอาพริกใส่ก่อนครับ เอาเอาหอมแดงออกก่อน ต้องการแบบว่าหอมแดงคลุกคลิกบริไลเอาหนึ่งตำก่อนครับ เอาหอมแดงตามทีหลัง เบิ่งเบิ่งมันมืด ตอนตำก็ใส่เกลือสักหน่อยเกลือใส่แล้ววันนี้ เกลือ ตำครับอันนี้ ตำไปเรื่อยๆครับผมจนความละเอียดครับ สต็อปเลยครับ พอเราโขลกโขลกไม่ต้องละเอียดมากนะครับประมาณนี้พอครับเอาแบบกรุบกริบแล้วก็ใส่ หอมแดงครับ ลงไป ความต้องการของผมนะจ๊ะผมมักหอมแดงแบบว่าละเอียดหลายมือครับผมครับ ให้เรารับกันครับเรื่องโยกครับ คอยเย็ดไปครับ อ่าประมาณนี้ครับคลุกคลิกหอมแดงแตกตรงนี้พอครับ สต็อปก่อน เปิดปลากระป๋องครับผม เอาน้ำมันลง เพิ่งกันนะ ป๋องหนึ่งมีจักโต อ่า เอาสิพักโตนไว้ครับ สักหน่อยหนึ่ง เลือกตัวแข็งแข็งแรงออกครับ พักไว้ ไว้ไว้ใส่แบบ แบบบ่มุนครับ มันสิเป็นแนวใดอ่ะผมสิเฮ็ดอยู่สามหมกครับอ่ะสิเอาไว้สามตัวไอ้น้องนี่ก็สิบีบีครับ บีให้มัน เข้ากัน บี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 มันนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกครับผมบ้านเคยเห็นอยู่จะสิเป็นแนวใด โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการปรุงรสครับผม สามนี้พอครับครับผมผักที่ใส่ก็สิมีเนี่ยครับผักชีลาวบ้านเฮาครับผม แล้วก็ ผักอีตูครับกำละห้าบาทครับสองกำสิบบาทครับผม แล้วก็จะมีพริกแกวครับมักเผ็ดหลายใส่หลายครับบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่ครับ อ่าผมเป็นคนมักเผ็ดครับอ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ผักชีลาวนี้ อ่า มีดครับมีด ครับ ใส่แบบบ้านเฮาครับผม หั่นลงไปเลยครับล่างแล้วล่ะครับ ลงไปหั่นลงไปครับ เอาซ้ำเดี๋ยวพ่อครับหากมันไม่มีไผกินครับผม ต่อไปก็ เป็นผักอีตูนะครับผมอันนี้ใส่ที่หลังครับเดี๋ยวปรุงรสก่อนครับผมต้องใส่ ครับผมการปรุงรสผมก็จะใส่น้ำปลาร้าครับผมยี่ห้อหยังก็สร้างมั่นครับใส่ได้เบิดครับ อ่าปลากระป๋องสองอันผมก็จะใส่สองซ้อนครับ อ่า หนึ่งซ้อน ครับรับประกันเข้มแน่นอนครับ แล้วก็ ต่อไปก็ผงนัวครับผม อ่านี่ครับยี่ห้อหยังก็ได้ครับผม นี่ครับ ใส่หลายแสบหลายครับผมนี่ใส่ไปหนึ่งซ้อน ใส่ไปสองซ้อนครับผมอ่าซ้ำนี่พ่อครับอย่างละสองครับ ต่อไปก็สิคลุกเข้าเข้ากันแล้วก็เฮ็ดเป็นห่อหมกจังถ่ายเบิ่งตอนย่างนะครับผม ผม อันนี้จะเป็นย่างเตาถ่านนะครับ อันนี้เป็นย่างไม้หีบไม้หีบนี่เป็นไม้หีบแบบพาสามครับ พาสามอันครับเบิ่งมาในคลิปครับผม สิบ่ได้มัดครับผมสิเอาไม้คัดไว้จังซี่ จังซี่ครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยย่างได้เลยครับมา ย่างจังซี่ครับนี่เรียบร้อยอ้าวบ่เป็นหยังครับรุดกระซ้างมันครับมันบ่รุดครับ นะประมาณนี้ครับผม ย่างไปเรื่อยๆครับผมจนกว่ามันสิสุกครับ รสชาตินี่ไม่รู้ครับผมบ่เคยเฮ็ดครับ แต่ว่ามั่นใจครับผมว่ามันสิแซ่บแน่นอน บ่เชื่อจังท่าเบิ่งครับผม